สวัสดีค่ะพี่น้องฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดโดมแล้ว เด็กน้อยลงรถแล้วมันพากันแล่นแล้ว <laughs> ร้อนแดด ปุ้ยก็จนได้ใส่เสื้อแขนยาวเนาะ เอ๊ะ จั่งว่าได้ อั่น เสื้อแขนยาวมาใส่พอดีพอดี ไปเราบัดทีนี้ โอ๊ย ร้อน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 
โง่หัว
แม่สวัสดีค่ะ ใส่ล่ะอีน้อยน้อยหั้น
อีกหนึ่งนาที
เออ เพื่อนอยากอยู่เหรอสวัสดีค่ะลูก
นั่งยกขึ้นนั่งสิอีกหนึ่งนาที
อ๋อ คัน คันบ่ฮอดเวลาเพิ่นก็บ่ลงมาเนาะ
หัวก็นอนมังเขา
อ๋อ ไปพี่น้องบรรยากาศ เอ้ย วันนี้แดดร้อนบักคัก พู้นน่ะเด็กน้อยแล่นหนีข้อยแล้ว ข้อยลงรถช้ากว่าหมู่ ข้อยคาใส่เสื้อแขนยาว กินข้าวหรือยังแอด <laughs> สวัสดีค่ะ เอ้า อีหล่ามาจั่งใดลูก มากับไผเนี่ย
สวัสดีค่ะ
คือขาวแท้มื้อนี้
ขาวปะคะมื้อนี้
ขาว อย่าขี่มอไซค์ตากแดดเด้อ มันขาวแล้ว
นี่มอไซค์หนูจอดไว้เนี่ย
บ่
แต่เมื่อคืนพุ่น
เอ้า แล้วแม่ใหญ่ปานกินข้าวจั่งใดบัดนี้ เลามีรถออกมาซื้อบ่นั่น
เรา ว่าเรามีแนวกินอยู่ค่ะ
อ๋อ เลาสั่งเซเว่นเป็นบ่ โอ้ เสบียงหลายแท้วะ แต่ละคน โอ๊ย สวัสดีค่ะคุณย่า เอ้า นายแม่แหม นายแม่อยู่หั้นแหม สวัสดีคุณย่าเดะ เออ
สวัสดีคุณนายแม่
ฉันเหลียวเห็นเธอยืนซื้อ อั่น อิหยังอยู่ตัวนั้น บักม่วงสุกบ่
ทุเรียน
โอ้ ทุเรียน อ๋อ ฉันว่าอยู่ อีน้อยน้อยมันเหลียวเห็นอยู่พี่หลิว คือรถพี่หลิวแท้วะ ก็เลยว่าเหลียวไป เอ้า แม่นอีหลีนั่นคุณย่ายืนอยู่หั้นก็เลยว่าจั่งซี้ ใส่เสื้อคุณย่าเห็นแต่ไกลไกลพู้นเนาะ
พูดบ่พยางมากับว่าคุณย่า
มันเป็นเอกลักษณ์
คือเดะล่ะ คือกันนี่ล่ะ
เอา
คือเดะเบิ่งดูเอาพี่น้องคือบ่เอา นั่นเห็นบ่ นั่น เออ นั่นเออ ยิ้มยิ้มให้เห็นแข้วคือกันโอ๊ยคือบักคัก
พี่ปุ้ย
แล้วทาปากแดงนี่ของแท้
ไม่ก็ไม่ทาสีชมพูนะ เพราะทาสีส้ม
เตรียมสินอนแล้วบัดทีนี้ นะ เตรียมสินอนแล้ว เพชรลำตะคอง
เปิดฤดูกาล
โอ้เพชรอย่างกับเพชรเพชรลำตะคอง
เออ เพชรลำตะคอง <laughs> เพชรลำตะคองนี่นี่หัวหัวหน้าหัวหน้าหัวหน้าอยู่นี่ อันเมื่อคืนรับเชิญอันนี้จากสาวน้อยลำเพลินโชว์เพิ่นเพิ่นไปลำ เอ่อ เพิ่นเพิ่นไปเป็นแขกรับเชิญเรา
แต่ว่า
อารมณ์ชุดใหม่ว่า
ยังขาดแดนเซอร์อยู่เนาะ
เออ แม่นขาดแดนเซอร์อยู่ รับหนึ่งตำแหน่งพอค่ะ ไม่มีเงินจ้าง
เต้นอยู่ผู้เดียว
<laughs> ไอ้เต้นผู้เดียว เออเออเออ
อ่าใครที่มาแล้วฟังกำหนดการวันนี้นะครับ
อ่ามื้อนี้กำหนดการ
วันสุดท้ายที่จะซ้อมณโดมณตรงนี้นะครับ
ยี่ ยี่
อ่ามือนี้รับคอนเสิร์ตให้ได้หนึ่งรอบอาจารย์บ่บ่พักโหเด้อวันนี้เด้อ
เลี้ยงไรลำตะคองหรือเปล่า
สมมติว่าคอนเสิร์ตไปจบสี่โมงแรก
ลำตะคองเครื่องเสียงเพิ่น โอ๊ย เพิ่นซื้อมาตั้งเจ็ดแสนพู้นเครื่องเสียง
หรือห้าโมงแรก พักสักชั่วโมง หกโมงเริ่มรับเริ่มกันไม่จะบอก
รับสมัครคอนวอยในจ้า
รับรับแดนเซอร์หนึ่งตำแหน่ง
ส่วนแดนเซอร์ อ่า run คอนเสิร์ตเสร็จปุ๊บตอนเย็นครูนะ คือไม่มีห้อง
เออคนน้อยกำลังกินข้าว
อ่า
โอ้กินขนมเล่นพี่น้อง
แดนเซอร์
ใส่บักทุเรียนซื้อมาให้ไสคือบ่เห็น อยู่ไสวะ
เสียงว่าอยากจะมู
อยู่ในรถ
โอ้
กินน้ำ
บ่ลางคนเขาบ่มักทุเรียนแหม
บ่มีไผบ่มักบ่มีบ่มีบ่มี
บ่กล้ากิน มี มีตอนเช้าน่ะล่ะกินไปละห่าใส่เขาก็
นั่นๆๆคนนั้นเขามักอยู่นั่นๆๆๆ
อ่าคร่าวๆนะครับ
มะม่วงสุกสามโลร้อยพี่เนี่ยจะไปซื้ออยู่เดี๋ยว
เออ
อยากคิดอยากอย่ามาว่าฉันเฒ่า
ทุกคนเรียกนะ
นี่เว้าก่อน
เฒ่า
บ่ายสองตรงเริ่มรัน บ่ายสองตรงเริ่มรัน น่าจะจบที่
ตื่นขึ้นมื้อนี้
โอ้ยไปหากินเขาได้สิบเที่ยพุ่น
สี่โมงสี่โมง
มื้อนี้
เขาว่าบ่ายสองค่ะ
อาบน้ำครีมเคิมก็บ่ทาแป้งก็บ่ทามีแป้ง
สี่โมงครึ่ง
ไปแล้วก็บ่มา
ฝุ่นวะ
เนาะ
บ่มาเลย
สี่โมงครึ่งก็พักเอาห้าโมงครึ่งหรือไม่เกินหกโมง
ผู้ใด
บ่ายสองเป๊ะ
ก็เริ่มรำฉากแรก
อิหยัง
ถ้ารำหกโมงเย็นก็จะไปจบ
เริ่มลั่น
มื้อนี้
สี่ทุ่มพอดี
ใช่
ไปเอากลับไปกินข้าว
ประมาณนั้น
หิวข้าวว่าให้ได้กิน
จักโมงนี่จักโมงแล้ว
อ่าช่วงรำวันนี้ศิลปินทุกคนนะ
บ่ายโมงครึ่ง
บ่ายโมงสามสิบสอง
ครับ ขอ feel
ยกเลิกเซเว่น
เอา
จริง
ก่อนเด้อ
เมื่อวานแม่
ใส่ inner ใส่ความสมจริงนะครับเพราะว่า
ได้กินแต่หมูกระทะแมว
มื้อใด มื้อวาน
เมื่อวานเบิดมือ
อ่า
แม่ยายติ๋มตื่นไว
อยากเห็นแล้ว
ยกเลิกบ่ได้พร้อม
เพิ่นหิวข้าวฉันรู้
ไม่งั้นมันจะเหมือนเล่นละครอนุบาลเหมือนเดิม
ยกเลิกบ่ได้อะได้กินข้าวเซเว่นน่ะ
เออ ได้สั่งแล้วก็สั่งโลด บ่แม่นเขาจัดของแล้วมั้ง
หิวข้าว
สั่งเพิ่มได้บ่
เฮ็ดจั่งใดโทรหามันติ
เออเออลองโทรหาแบบสั่งออดินออเดอร์นี้เพิ่ม
แล้วล่าสุด
พี่อยากกินอั่นนมเย็นกับชาไข่มุกแหม
สคริปต์สคริปต์คอนเสิร์ตนะครับมีการโยกย้าย
เออ นมสดไข่มุก
ตำแหน่งเพลง
ต้องบอกมันว่า
จุดเดียว
ออเดอร์
เออ ออเดอร์ อั่นของแพ็กอะเพิ่มได้บ่
ทุกคนไปดูในกลุ่มนะครับของอาจารย์ดนตรีและก็ศิลปิน
เอาลองเว้าเบิ่ง
เอาบอกคิวแดนเซอร์น้ำแน่ค่ะ
ฮัลโหลจ้าอั่นเพิ่มออเดอร์ได้บ่ค่ะ
ในกลุ่มนะครับตอนนี้เลย เช็คเช็คอ่าเช็ค
แพ็กแพ็กใส่ชื่ออิหยังเนี่ย
ก้อนของตัวเอง
ฮะ
ใส่ชื่ออิหยังแพ็กชื่ออิหยัง
มาริสาติ
มาริสาบ่เอ้า
มาริสา มาริสาค่ะ หรือว่าดูเลขออเดอร์ได้ไหม
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
เอาเบิ่งบ่ได้มันโทษนะ
ชื่อมาริสาค่ะ มาริสา เอาเพิ่มเป็นอันนี้นมสดไข่มุกด้วยค่ะ อ่าอ่าดูออเดอร์ให้หน่อยค่ะ
เมย์ก็จะเปิดดูให้นะก็จะไปชมการแสดงให้ดู
พร้อมแล้ว
อืม
นมสดไข่มุกจ้ะแก้วหนึ่ง
อืมได้กิน
เอาปะเอาเป็นสองแก้วปะเอานมสดไข่มุกอะ
ร้านไหนนา
ไม่เอาไข่มุกค่ะ
เซเว่น
เออ
เอาเอา
บอ
เอา
ช็อกโกแลต signature ปั่น
ช็อกโกแลตซิกเนเจอร์
signature ไม่ปั่น
ไม่ปั่นบ่ ช็อกโกแลตซิกเนเจอร์ เย็นแก้วหนึ่งจ้ะแล้วก็นมสด
อาจารย์เช็คสคริปต์ล่าสุดแล้วก็
นมสดปั่น ชาไข่มุกแก้วหนึ่งค่ะ
รับโน้ตไปเลยครับ
ของหนูใส่บุกได้บอ
แล้วก็เพิ่มบุ๊กไงก็ได้อยู่เพิ่มบุ๊ก
เพิ่มบุกของหนูเพิ่มบุก
เอาเอาแก้วเล็กค่ะ
สิบบาท
ของหนูเพิ่มบุก
ช็อกโกแลตนั้นเพิ่มบุ๊ก
แม่นค่ะ
ช็อกโกแลตเพิ่มบุ๊กจ้ะ
ก้อนของโซเฟีย หนึ่งหอบฝันมาหลังห้างโอละนอในห้าง
แม่นค่ะ
เราต้องเอากล่องสมุดก่อน
อันไหนก็ค่ะ
ระวังซอร้อนก่อน
หอบสมุดแล้วก็ส่งออกมาเป็นร้อยใช่ไหม
นมนมนมสดเอาเป็นไอ้มีไข่มุกไหม
เอาเป็นร้อย
จะทักได้กัน
แม่นค่ะ
ช็อกโกแลต signature เขาใส่อะไรบ้าง
แม่นจ้ะ ใส่บุกจ้ะ ช็อกโกแลต แม่น signature บุก
วิเอาน้ำเนี่ยเป็นสองแก้วได้
นมสดนี่ไข่มุก แม่นค่ะ
เอาช็อกโกแลตเอาเป็นเพิ่มอีกหนึ่งเห็นไหม
เดี๋ยวเพิ่มแพ็กเพิ่มหยังอีกอะเดี๋ยวเด้อให้น้องเพิ่น
ช็อกโกแลตอันคือน้องไหม
signature เพิ่มอีกอันหนึ่ง
เออ แม่
เป็นสองแก้ว signature น่ะสองแก้ว อ่า สรุป signature เป็นสองแก้ว แล้วก็นมสดน่ะแก้วหนึ่ง ปั่นค่ะ นมสดปั่น จ้ะ ครับครับ โอเค เรียบร้อยจ้า ให้พี่น้องบรรยากาศ โอ้ นัดกันมาก่อน เดี๋ยวเตรียมความพร้อม นัดกันมาบ่ายโมงแล้วมาตาวกันแต่บ่ายโมง บ่ายสองพู้นล่ะว่าจั่งสิเริ่ม เอาไอ้แพ็คคือเต้นว่างั้นลุกขึ้นเต้นยาวๆเออเออเออเอาไปไป <laughs> เอาไว้เคยเห็นไอ้แพ็คเต้นเตี้ย
แต่มีหมดมีหมดเขาเบิ่งไปเที่ยว
อันนี้มันก็ไม่มัน original ไงไม่มีอะไรไง
เออพี่จอนโอ้พี่จอนก็ได้เก้าอี้ง่ายดีใช่ปะ
มันมันมันแบบนอนได้
มันเอนได้แม่นบ่เออคือดีแท้วะ
แม่มันเอ็นได้ สั่งใน Shopee สามร้อยถ้วน
เนี่ยสามร้อยสองอันบ่
บอละอันละสามร้อย
อันละ เอาคนหน่อยก็ได้กินข้าวพี่น้องพาไปเซเว่นว่างั้น
เออกระทายไปเดินป้าดบักเขียบ
ป๊าดบักเขียบยักษ์อะ <laughs> บักเขียบนักยักษ์เออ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 
บักเขียบหน่วยซ้ำหัวผมเป็นพี่น้อง
มามาบักเขียบให้มิวมาเลย
ไม่เป็นบักเขียบได้บักเขียบ
อ่าแม่ไปวันไหนบ้างครับน้องไปวันไหนบ้าง
โอ้ยน้องพี่น้องเอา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 เอ้ยผู้ใดลอตเตอรี่ก็มาแล้วบัดนี้
จากนี้ถึงที่เหลือไปที่นาที
ให้หน่อยยิ้มให้ก่อนนะมาแพงแพงยิ้มให้พ่อจักสองใบนะ
อยากกินสิเออปาดหน่อยนะมันเยอะตัวใหญ่จังเลย เออเอาด้วยปาดมากันนะ
อันอันนี้บี
เอาตัวใดลูกสาวตัวใด
หนูหยิบอะไรก็ได้ให้พ่อสองใบ
เลขใบจ้าอันนี้เลขสุดนะลูก
ไปคู่เซตคู่ก็ได้
ทำไมชอบฮะ
สองร้อยยี่สิบเลขใบใบละร้อย
เออคือบ่สองร้อยถ้วนก็สิสองร้อยซาวแม่
สองร้อยเศร้าตัวแม่บ่มีบัตรกดขึ้นคนนะลูก
โอ้ตายแล้ว
อืมแม่ไปซื้อสารคามขอนแก่น
บีบี
เอาแบ่งกัน
สองถ้วนก็บ่ได้บ่
บีบีว่าน่ะสิ
บ่ได้ลูก
พอกูวนเพราะว่ามันหน่วยไง
สองห้าสองสี่
ต้องหาเนี่ย
เบอร์กับคุณอยากได้เลข
สองสอง
งวดละใบสองใบจะซื้อหลาย
รอบนี้มันมักมา มันมักมาหก
นั่น
อืม
อ๋อ
สี่สี่หกเก้าสี่สี่
งวดละใบสอง
อ่าสองร้อยซาวก็
เก้า
แม่
สองร้อยซาวค่าเลาย่าง
แม่เอาไว้นี่นะ
ห้าศูนย์เบิร์ดบ่ค่ะ
แม่จอนวางไว้นี่นะ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
อ่ะไปหยิบให้พ่อปุ้ย
พี่น้องได้กินแล้วพี่น้องพี่น้อง
ห้าศูนย์เบิดบ่ค่ะ อาศูนย์นี่ได้ลูกเป็นเลขสูตร
อาจารย์อันที่เกิดครับไปโกงไปพ่อ
โอ้สุดกับสอง
เลข
กับสารตลาดนะครับ
ร้อยเก้านึงเอาทำเอง
สองร้อยเศร้ากลับขึ้นไปสิบสองล้านตัวลูก
ได้อีหลีได้แม่เนาะ
อืม
สิจ้างหมอลำ
ขึ้นไปสิบสองล้านก็ตอนจ้างหมอลำนี่ละไปอ่ะ
รอบนวดเนี่ยมันชอบมันมามันชอบมาสี่หก
จ้างหมอลำจักสามมือสาม
แล้วก็ ห้าห้า
เพชรลำตะคองเออ
ไอ้คือจะไปลูกก็
หนูจับให้พ่อคู่หนึ่งอันใดก็ได้เลขใดก็ได้เลือกเลือกมาเลยอะไรก็ได้โอเค
อันหนูฝันสุดแล้วเด้มื้อนั้นมันออกน้อยแต่ว่าถามว่าเสียไปซื้อเลขไงนะ
ให้พ่อปุ้ยบ่
ละวันละใบสองใบจะซื้อหลาย
อ้าวพี่น้องเอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะคะสิบสองล้านถ่ายอยู่เพชรลำตะคองเตรียมตัวขึ้นฮ้านจ้าไปแล้วค่ะ